ต่อมานะครับเป็น EP ที่ 3 ครับ XWOLF250PRO นะครับช่วงล่างนะครับอันแข็งแกร่งครับ ทีนี้เนี่ยผมจะขอพูดต่อจาก EP ที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องรูนี้นิดนึงนะครับยังมีคนสงสัยนะฮะก็คือรูนี้นอกเหนือจากเจาะไว้นะครับเพื่อให้นะครับน้ำที่มันขังอยู่ภายในเนี่ยนะครับปกติเราไม่เจาะก็ได้แต่ถ้าเราไม่เจาะเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาคือตอนที่เราเนี่ยเวลาที่เราไปลุยน้ำกลับมาแล้วเนี่ยความชื้นที่มันควบแน่นอยู่ภายในเนี่ยมันจะทำให้ข้างในเนี่ยเกิดสนิมขึ้นได้นะครับมันจะมีไอ้น้ำเกาะดังนั้นเนี่ยเขาจึงมีรูตรงนี้เอาไว้ระบายอากาศแล้วหน้าที่ที่2ของมันก็คือว่าเวลาที่เขาชุบเคลือบสีทั้งคันเนี่ยนะครับหรือระบบ EDP เนี่ยเขาจะจุ่มเฟรมที่ทำการเชื่อมประสานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยลงเข้าไปในอ่างสีเลยพอชุบไปแล้วเนี่ยสีมันจะเข้าไปในรูนี้นะครับเรียกว่าจนเขาดำลงไปเลยนะครับดำไปทั้งแท่งเนี้ยแล้วก็ให้อากาศผุดขึ้นมาสีมันก็เข้าไปในรูนี้แทนที่ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้สีเนี่ยไปจนถึงทั่วทั้งภายนอกและภายในทำให้เกิดความแข็งแรงทนทานและไม่เป็นสนิมอีกด้วยครับ